สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้วครับการปลูก ใบแมงลักในน้ำนิ่ง โดยปลูกเป็นไฮโดรโปนิกนะครับ อันนี้เป็นใบแมงลักครับหรือว่าผักอีตู่บ้านเรานั่นเองนะครับ ใช้สูตรเดิมครับอย่าให้ ข้อของผลออกมานะครับเอาไว้ในฟองน้ำนะครับ รากเขาจะ ยึดติดแน่นนะครับสามารถปลูกเป็นผักไฮโดรโปนิกได้นะครับ ดูนะครับ นี่ศัตรูพืชนะครับ มาแล้วครับยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ศัตรูพืชก็จะชอบมากอันนี้เรียกว่า แมง ตะเต่าแมงอะไรนั่นแหละครับจะมากิน นะครับ สามารถปลูกใน น้ำได้นะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ สิบกว่าวันนะครับเพื่อนดูรากนะครับ รากเขาจะขาวสะอาดแล้วก็เกิดทุกต้นนะครับออกทุกต้นออกทุกรากนะครับ นะครับ สามารถปลูกในน้ำได้นะครับ เมล็ดแมงลัก เพื่อนๆลองทำดูครับ ได้ผลครับทำแล้วได้ผล เลยบอกต่อนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากทำ นะครับ ปลูกง่ายๆครับเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็คือใช้ในการปักชำนะครับ เด็ดเอา ข้อแล้วก็ใส่ฟองน้ำแล้วก็มาปักชำใส่ในน้ำก่อนในน้ำเปล่าก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่ ปุ๋ย เอ บี ให้เกิดรากแล้วเราค่อยใส่ปุ๋ย เอ บี ลงไปนะครับ ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร จากนั้นก็ เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะครับ แค่สิบกว่าวันนี้ก็ถือว่า ได้ผลนะครับ ถ้าอยากให้เขาสาวก็เด็ดเด็ดดอกออกนะครับเด็ดดอกออก ถ้าเป็น อย่างเงี้ย เราอยากให้แตกเราก็เด็ดออกเด็ดทิ้งนะครับเด็ดยอดทิ้งมันก็จะแตกขึ้นมานะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ เอาไว้ทำอาหารได้หลายชนิดใส่แกงหน่อไม้ใส่ ได้ทุกอย่างนะครับที่เราชอบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับคนมีข่า channel ครับผม